ลูกชิ้นนึ่งร้อนๆครับทุกคนมาเลยครับดูสิมีลูกชิ้นแดงในตำนานลูกชิ้นหมูเอ็นหมูเอ็นเนื้อครับวันนี้ขอราดน้ำจิ้มลงไปเลยนะครับทุกคน เป็นน้ำจิ้มที่เขาแถมมานะครับ ตะกี้ก็มาใส่ตัวแบบว่าพริกทอดลงไป ราดเพิ่มนิดนึงครับทุกคนอันนี้ของยอเจ้าสัวนะครับทุกคนน้ำจิ้มนะฮะ กินกับผักเยอะๆตรงนี้เลยบอกก่อนครับทุกคนอันนี้เป็นลูกชิ้นแดงในตำนานแหลมทองนะครับแล้วก็ลูกชิ้นหมูเอ็นหมูเอ็นเนื้อนะครับของยอเจ้าสัวที่กี้กินประจำแหละนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับอันนี้ซื้อที่เดี๋ยวต้องบอกให้ครบก่อน <laughs> อันนี้กี้ได้มาจากตลาดสดเลยนะครับแต่ว่าของยอเจ้าสัวนี่กี้สั่งมาออนไลน์นะครับ หมูกิโลละ190นะครับกิโลนะทุกคนแล้วก็เนื้อเนี่ยกิโลละ200ครับเอ็นหมูเอ็นเนื้อ ชิมครับ ฉ่ำ อร่อย ชอบกินลูกชิ้น อย่างเรา นึ่งใส่ขึ้นช่ายนะครับอร่อยมาก จะบอกว่าตัวเอ็นเนื้อ กับเอ็นหมูอร่อยมาก เอ็นเนื้อกินกับโหระพาคือแบบ อร่อยมาก ใส่พริกทอดลงไปด้วย แหลมทองนี้ได้มากิโลละไม่ถึง100นะครับแต่เขาก็จะแบบ เน้นเป็นแบบความเป็นฟิลแป้งนะทุกคนนะ แต่ว่าอร่อยชอบมาก แต่ตัวนี้มันจะเป็นเอ็นเนื้อ มีความแบบลูกใหญ่และหอมเนื้อมาก เวลามันนึ่งก็นุ่มๆหอมๆ ตัวนี้นะทุกคนยอเจ้าสัว คนก็จะถามว่าซื้อของเจ้าไหนก็ต้องบอกแบบนี้ให้ชัด ลูกชิ้นแดงในตำนานแหลมทอง แป้งหน่อยอร่อยแน่ เขาก็จะมีแถมน้ำจิ้มมาด้วย ลองหาซื้อมาทานกันครับแต่ว่าส่วนตัวกี้ชอบที่เป็นแบบพวกแบบเอ็นหมูเอ็นเนื้อ แหลมทองนี่เขาหาซื้อยากเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะ พวกร้านสะดวกซื้ออะไร กี้หาไม่ค่อยเจอต้องไปเจอตามแบบตลาดสดกี้ก็จะได้จากตลาดโชคชัยสี่ไงครับ ร้านที่เขาขายพวกแบบว่า ของสำหรับ กินกับ ก๋วยเตี๋ยวอะขายเส้นขาย ลูกชิ้นอย่างเงี้ย ผักชีพริกทอด นี่ครบสูตร น้ำจิ้มเขาไม่เผ็ดไงครับแต่ว่าส่วนตัวกี้เป็นคนกินเผ็ดมากกี้ก็ต้องมาเติมแบบพริกทอดเข้าไป มันก็จะกำลังดี แหลมทอง ได้เยอะอยู่นะ โลนึง อันนี้ก็เยอะทุกคน เยอะจนกี้กินแบบหลายรอบแล้วก็ยังไม่หมดอ่ะ65 ถึง 69 ลูก ตักพริกขึ้นมานะ น้ำจิ้มจะเป็นแบบหวานเปรี้ยวเค็มนะครับ เป็นฟิลสูตร มะขามเปียกแต่ไม่ได้แบบหวานโดดมากนะ แต่หวานนำมาอยู่ ลืมเลย เรามี ขมไหมขม แต่มันขมแบบ ขมอร่อยนะ มันเป็นลมขมเป็นยา ผักที่นึ่งมา คุยขึ้นช่ายครับ ไปลองหามานึ่งกันนะครับทุกคน นึ่งใส่ขึ้นช่าย หรือใบโหระพาก็ได้แต่วันนี้เป็นเน้นมันขึ้นช่ายอร่อย หอม พร้อมกันกับลูกชิ้นไปเลย ให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง อันนี้แหลมทองตามตลาดสดนะครับแล้วก็ ยอเจ้าสัวนะครับทุกคน ซองแบบนี้นะ เดี๋ยวกี้ จะแท็กช่องทางให้ว่า สามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนก็จะได้แบบว่า ลองไปหามาทานกันดูครับอร่อย เดี๋ยวกี้ไปนั่งกินเพลินๆต่อครับทุกคน กินหมดไหมหมดนะครับ ถ้าเกิดใครแบบว่าชอบไปดูนั่งกี้นั่งไลฟ์เนี่ยกี้ก็จะกินไปเรื่อยกินไปคุยไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนกินอร่อยๆไปด้วยกันนะครับ